ล่าสุดนะคะพี่ใหม่แอบ
ลุก ลุกมาเราอยู่ร้านอาหาร บายโอเค ร้องไห้ สวัสดีค่ะพี่ใหม่ ทำอะไรคะ
กินไอติม
กินไอติมโอ้ยซื้อมาอันเดียวเองเหรอเห็นไหมน่ะใครนั่งอยู่ใครนั่งอยู่ ใครนั่งอยู่ไม่ได้โอ้ไหนต้องซื้อไอติมมาต้องซื้อมาสองถ้วยซื้อมาถ้วยเดียวได้ยังไงอ่ะ
มันเล่นถือเกมอ่ะ
ติดเกมเหรอต้องจัดการยังไงดี อ่ะป้อนหน่อยป้อนพี่หยกหน่อย
ฉันไม่รู้ว่ารักรักแล้วต้องไปที่ไหนกัน
อื มนี่นะคะทุกคน
รักครั้งแรกอย่างฉันยังมองทางไปไม่
น่ารักมุ้งมิ้งนะคะวันนี้พี่ใหม่ก็เจอกับพี่อีกแล้วนะคะ
แกะให้หน่อย บอกให้แกะก็มาตีตื่น
เจอจนแบบเป็นไงคะ <laughs> เจอที่ไหนอะอยู่บ้านเป็นอาทิตย์แล้วไม่ได้เจอพี่หยกเลย โอ้
ก็โทรหากันไง
เนาะโทรหาทุกคนพี่ใหม่โทรหาพี่หยกโทรหาทุกวันหรือเปล่าเนี่ย
โทรหาเป็นแบบวันเลยอ่ะคุยกันโทรหากันนอนนั่งคุยด้วยกันอ่ะ
คุยคุยคุยทุก
คอสายทั้งคืนเลย
อุ้ยตั้งคืนเลยเหรอคะอ่าพี่ใหม่คุยกับใครทั้งคืน
พี่ใหม่นอกใจพี่ใหม่นอกใจ
เอาละเกลลี่ฟ้องแล้วทุกคนเกลลี่ฟ้องนะ
ตัวเองตัวเองทำอะไรอยู่เธอเหลือมากเลยอย่างเงี้ย
น้องผอพี่ใหม่นะคะเกลลี่บอกว่าพี่ใหม่คุยกับใครไม่รู้ทั้งคืนใช่ไหม
พี่ใหม่แอบคุย
เออเกลลี่เล่าอัน
พี่ใหม่มีกิ๊ก
พี่หยกบอกว่ามาให้หมดเลยที่พี่หยกบอก
มีกิ๊ก
พี่ใหม่มีกิ๊กเหรอ
รักนะที่รักแบบเนี้ย
เหรอจริงเหรอบอกใครที่รักอ่ะ
ใส่ความ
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 โอ้นี่นะคะตะมุตะมิพี่พี่หยกบอกว่าโอ้ยมันหวานเกินใช่ไหมพี่หยกไม่ค่อยชอบทานไอติมนะ
อุ้ยหวานมากไอติมหวานมากค่ะทุกคน
ใช่อันนี้หวานอยู่แล้วนะหวานแล้วแล้วพี่ใหม่ป้อนก็เลยหวานอีกไปอีกนะคะทุกคนโอ้โหมุ้งมิ้งกระดิ่งแมวนะสองคนเนี้ย อ้าวล่าสุดพี่ใหม่หลับไปแล้วนะ
ล่าสุดนะคะพี่ใหม่
ลุกลุกมาเราอยู่ร้านอาหาร
เกลลี่จะเล่าอะไรฟังคะพี่ใหม่ล่าสุดพี่ใหม่บอกว่า เคยเข้าไป เคยเข้าไปในเสื้อพี่พี่หยกเลย
จริงเหรอตอนไหน
เมื่อวาน
เมื่อวานเราอยู่บ้าน นี่นะคะหลังจากที่กินไอติมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปส่งพี่หยกที่รถนะคะ ตอนนี้จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวพี่ใหม่จะต้องแยกจากพี่หยกแล้วนะคะทุกคน
พี่หยกนั่นก็อยากนั่งอ่ะ
อยากนั่งรถพี่หยกเหรอ <laughs> มาเลยนั่งไม่ได้ <laughs> เกลลี่จะไปไหนน่ะ นี่นะคะพี่หยกกำลังไปเอารถนะคะเดี๋ยวพี่หยกจะต้องกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน เป็นไงพี่ใหม่เราจะต้องแยกย้ายกันแล้ว
คันนี้คันนี้
ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ ไม่ได้ร้องเลย ไปพี่ใหม่บ๊ายบายค่ะพี่ใหม่บ๊ายบาย
หาเขา
ไปไม่ได้พี่ใหม่
ทุกคนคะมีคนถามว่าพี่ใหม่กับพี่บอกอยู่ด้วยกันเหรอไม่ใช่นะคะเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ใช่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะทุกคน โอ้
ยก
โอ้โหพี่หยกล้างรถด้วยพี่หยกล้างรถ
โก
พี่หยกเขาเป็นคนสะอาดค่ะไม่เหมือนเราค่ะ <laughs>
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายโอเค บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะพี่หยกโอเค
ไปเราไปเราไปกัน
ไปแล้วค่ะพี่หยกไปแล้ว
เราไปกันแล้ว
จากกันวันนี
ดีก้ ว่าจากพรุ่งนี้ดีกว่าจากพรุ่งนี้ อะไรเพลงอะไร
<laughs> นี่นะคะก็เป็นคลิปพี่ใหม่กับพี่หยกนะคะทุกคนมีคนเรียกร้องเยอะมากนะคะ
ไป
ไป
เดี๋ยวเราจะทำ อี พี ต่อไปนะคะเราจะไปหาหยกทุกวันไม่ใช่ เอาใหม่
<laughs> อามติดเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่นะคะทุกคนใหม่จังก็ส่งหยกแล้วนะคะเดี๋ยวก็มี อี พี ต่อไปแน่นอนทุกคนรอดู
ใช่อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ
ใช่คอนเทนต์ใหม่จังกระหยกนะคะอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะ
ใช่โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย